ขอเสียงปรบมือต้อนรับดาราผู้มาร่วมสัมผัสประสบการณ์ความสนุกน้องเบลล่ารานีและน้องพอสแลนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคนสวย
เจ้าหญิงและเจ้าชายของเราวันนี้
ครับ
เจ้าชายและเจ้าหญิงของกันและกัน แล้ววันนี้ได้ได้เห็นบรรยากาศแล้วรู้สึกยังไงบ้างเลย
อะไรนะฮะ
ได้เห็นบรรยากาศที่ Plenary Mall แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
เรียกได้ว่า นี่เราอยู่ในประเทศไทยหรือเปล่าฮะ
มันอยู่เมืองนอกเลยเนาะ
เหมือนอยู่เมืองนอกเลยนะฮะโอ้ต้องบอกว่าอลังการงานสร้างมากนะครับ
ค่ะเบลล่าล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เห็นแล้วมันแตกต่างจากที่อื่นนะคะ ก็ไม่เคยเห็นมอลล์แบบนี้มาก่อนในประเทศไทยเลยก็ น่ารักดีอะค่ะ เห็นแบบเด็กๆกลิ้งกันอยู่บนสนามหญ้าเหมือนอยู่บ้านเลยอะค่ะ ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลย
สบายสบายเพราะว่าธีมของเราในวันนี้คือธีมสวนสนุกนะคะ ที่นี่คือที่เดียวที่แรกในประเทศไทยกับ shopping mall ที่เป็นธีมคอนเซ็ปต์สวนสนุกนั่นเองและตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันแบบใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นบนเวทีกันดีกว่านะคะ
ได้เลยครับ
เดี๋ยวเราขอเรียน